สวัสดีค่ะ มนัสนันหนูดำค่ะ หนูดูข่าวจากทางเว็บไซต์ หนูตกใจและกลัวมาก เพราะว่าไม่คิดว่าเรื่องจะลุกลามใหญ่โตได้ขนาดนี้ ตัวหนูเองไม่ได้หนีไปไหน หนูออกจากทางโรงเรียนเนี่ย ต้นเดือนสิงหาคม เพราะหนูได้งานที่ประเทศเกาหลี รายได้ดีกว่า หนูเลยตัดสินใจเดินทางมาทำงานที่นี่ เพราะหนูจะได้มีเงินดูแลครอบครัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หนูไม่เคยคิดว่าจะทำให้ตัวเองเด่นดัง หรือว่าจะเป็นวีรสตรีสร้างชื่อเสียงใดๆก็ตาม หนูทำเพราะหนูเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีความรักในหลวง หนูไม่มีสีเสื้อ ไม่มีพวก ไม่มีกลุ่ม หนูทำเพราะใจบริสุทธิ์เพราะหนูรักในหลวง เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณดารุณี หนูไม่เคยรู้จักเธอเป็นการส่วนตัว แต่หนูติดตามข่าวจากทางเว็บไซต์ต่างๆ ได้ยินว่าคุณดารุณีและพวก ชอบว่าในหลวงต่างๆนานา ถึงแม้จะไม่ได้ใช้คำพูดว่าโดยตรงเหมือนใครก็ตาม แต่คนที่มีการศึกษาฟังก็รู้ว่าหมายถึงใคร ตัวหนูเองฟังหนูก็รู้ว่าหมายถึงใคร ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเอ่ยคำพูดเปรียบเปย คำเปรียบเทียบต่างๆ เมื่อหนูได้เจอคุณดารุณีที่ห้างแห่งหนึ่ง หนูเกิดอารมณ์ หนูเลยเดินเข้าไปถามเธอว่าในหลวงทำไม แต่เนื่องจากว่าหนูเป็นคนที่ เสียงดังและก็อารมณ์ในวันนั้น มันเลยทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างเลยดูรุนแรง หนูไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์ที่หนูทำวันนั้น จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่หนูกลัวมากที่สุดคือ แม่น้องของหนูจะเดือดร้อน หนูไม่อยากให้เขาได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แล้วก็หนูก็อยากจะฝากขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้กำลังใจ คอยให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม หนูขอขอบคุณด้วยความจริงใจ แต่หนูอยากจะบอกเลยว่าหนูไม่เคยกลัวในสิ่งที่หนูทำ เพราะหนูไม่ได้ทำอะไรผิด หนูแค่กลัวว่าสิ่งที่หนูทำจะทำให้คนไทยต้องมาตีกัน มาทะเลาะกัน เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่หน้ากองปราบวันที่ 25 หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีก หนูต้องขอโทษที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง หนูหวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใคร มันเป็นเรื่องของหนูเพียงคนเดียว และหนูอยากจะฝากเรื่องนี้ถึงคุณตำรวจว่า หนูขอเวลาให้หนูได้หมดสัญญาการทำงาน อีก2 เดือน หนูจะกลับไปรับข้อกล่าวหา และก็อยากจะฝากถึงคนไทยทุกคนนะคะ ที่มีความจงรักในหลวงรักจงรักภักดีในหลวง ขอให้แสดงความรักของคุณออกมาโดยไม่มีสีเสื้อ ไม่มีพวก ไม่มีกลุ่ม แสดงความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ